ขั้นตอนการวางตี่จูเอี๊ยะนะครับ เราจะวางตี่จูเอี๊ยะไว้ตรงกับประตูตีจู้แปลว่าเจ้าที่ในวันแรกที่เราตั้งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ควรจะมีของเส้นไหว้นะครับ ผลไม้ 5 อย่างซาแซนะครับ สาคูแดง 5 ถ้วยนะครับ ขนมนะครับ ในการไหว้ครั้งแรกก็จะเป็นธูปแบบนี้นะฮะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระถางธูปต้องมีผงขี้เถ้าจากศาลเจ้าที่ใกล้บ้านนะครับ เราจะใส่ธัญพืชทั้ง 5 ชนิดนะครับก็กบๆไปเลยนะครับ แล้วก็ต้องมีกิมฮวยนะครับ ปักซ้ายขวานะครับของกระถางธูปใช้ในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลมิให้มาก้ำกายภายในอาณาเขตที่เราพักสถานนะครับ ก็อย่าลืมน้ำชานะครับเคล็ดลับนะครับ ถ้าหากจะตั้งตีจู้หนึ่งสิ่งที่เราจะเสริมก็คือ เราจะใส่เหรียญไว้ในกระถางธูปนะครับ เพื่อเสริมให้มีเงินมีทองเข้ามาสู่ตัวบ้านเนาะก็ใส่ไว้ 8 จุดเลยนะครับ วิธีการกล่าวนะครับ ให้นั่งหน้าตี่จูเอี๊ยะและอธิษฐานนะครับขอข้าพเจ้า ขอเชิญตี่จูเอี๊ยะเข้ามาสถิตหน้าบ้าน ที่ข้าพเจ้าและครอบครัวได้นำมาถวาย มารับเครื่องสังเวยที่ข้าพเจ้าได้นำถวาย ทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ท่านมาปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ข้าพเจ้าครอบครัวบริวารอยู่ร่มเย็นเป็นสุข มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภเงินทอง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาด้วยเทอญสาธุสาธุนะครับ หลังจากนั้นให้ปักธูปที่กระถางทีละดอกนะครับ ดอกที่ 1ขอให้ทุกคนในครอบครัวและบริวาร มีความสุขปลอดภัย ดอกที่ 2ขอให้ทุกคนและครอบครัวมีโชคลาภเงินทอง ดอกที่ 3 ก็คือ ขอให้ทุกคนในครอบครัวและบริวาร ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร ดอกที่ 4 ขอให้ทุกคนและครอบครัวมีผู้อุปถัมภ์ทั้ง 8 ทิศ ข้อที่ 5 ขอให้ทุกคนในครอบครัวคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ สาธุ